วันแรกของการทำงานค่ะ เดี๋ยวนี้เลิกจดกระดุมคอแล้วเพราะมันอ้วน ตอนมันผอมยังพอทำได้อยู่ หัวฟูจังวะไม่วีแล้วนะ ผมหน้ามามันไม่ออกมันไม่มาแล้ว มันจะแสกอย่างเดียว จะแสกกลางอย่างเดียวใช่ วันแรกของการทำงาน แล้วก็ ไปทำงานค่ะ ไปรับ ผิดชอบชีวิต หน้าที่ของตัวเองและสังคม มาดูกันว่า เราต้องใจเย็นๆทำใจให้สงบดังสายน้ำ มันจะได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในปัจจุบันการ โอเคไหม โอเคดิ นะ ไม่ต้องซีเรียสกับเรื่องใดๆ ใจผ่องแผ้ว ทุกคนสุขสันต์วัน ปีใหม่ไทย ที่ผ่านไปแล้วจบหยุด เนี่ยแหละ
เย็นนี้แม่สอดฝนตกหนักมาก ไม่รู้ในกล้องจะเห็นสายฝนเหมือนเราไหม อุ๊ย ฟ้ากระพริบด้วย แรงมาก บ้านร่มเย็นไฟดับมา3รอบแล้วจ้ะ เพิ่งรดน้ำบ่อปลา แล้วก็ต้นไม้ไฟก็ดับ ปลายืดลื่นล้มไม่สมฤทัยแน่นอน คาเฟ่ของฉันดู ต้นไม้เกาะกำแพงสูงถึงชั้น2แล้ว ฝนตกแรงจริงๆ คืนนี้หลับเย็นสบายแน่นอน
ฝนตกไฟดับ สำหรับคืนนี้พอละ ไม่รอละ ไม่รู้จะทำอะไรละ ฝันดีนะ